เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งใน ไลน์ คุกกี้รันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำภารกิจ Special Episode สอง นะครับ ในชั้นที่ ห้าสิบสี่ Mission หนึ่ง นะครับ พอดีมีน้องขอมานะ ก็คือ จัดให้เลยนะ ก็ภารกิจนี้ก็คือเข้าสู่โบนัสเวลาศูนย์ครั้ง ก็คือหมายความว่าห้ามขึ้น bonus time แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ซึ่งผมไปลองวิ่งดูแล้ว ก็คือในด่านนี้เนี่ย มันจะมี item bonus time แบบก็คือเป็นเป็นลูกกลมๆเลยอะครับ คือไม่จำเป็นต้องเก็บตัวอักษรให้ครบ คือมันขึ้น bonus time อันนั้นมันจะมี อันนี้ต้องระวัง แล้วก็ แล้ว ชั้นเนี้ยจะมีตัวอักษรเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำก็ผมจะแนะนำตรงอย่างคือ ตรงที่มันให้หมอบอะครับ แล้วมันถ้าเกิดมันจะมีอุปสรรคบนหัว แล้วถ้าเกิดเราโดนเนี่ยมันเราจะโดนเราจะถูกสาปแข็งถูกไหมครับ พอเรากดค้อนปุ๊บ เราต้องพยายามหลบ ตัวอักษรให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งชิ้น อ่า เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดู แล้วน้องที่ขอมาก็ลองไปทำตามนะ นะครับ อ่า เดี๋ยวสมบัติที่ผมแนะนำใช้นะครับ เพราะยังไงด่านเนี้ยต้องต้องชน ต้องชนอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ชนเนี่ย ไม่งั้นโอโอกาสที่มันจะขึ้น bonus time มันจะสูงนะ เพราะฉะนั้นผมใส่พวกฟื้นพลังไว้นะครับ ตามนี้เลย น้องมีสมบัติฟื้นพลังกี่อันก็ใส่ใส่เลยนะครับอย่างของพี่ก็จะใส่ตามนี้เลยนะนะครับ อ่า เดี๋ยวไปวิ่งกันเลยครับ อ่ะก็ผ่านไปแล้วนะ ก็อย่างที่น้องเห็นนะ ตรงตรงที่พี่เนี่ย ชนแล้วพี่แล้วคุกกี้สาบเป็นน้ำแข็งเนี่ย ก็คือพี่พยายามจะหลบตัวอักษรให้ได้อย่างน้อยหนึ่งหนึ่งตัวนะ ถ้าเกิดน้องหลบตรงนี้ได้เนี่ย อย่างน้อยน้องจะมีโอกาสผ่านสูงมากนะ เพราะถ้าเกิดน้องสไลด์หลบอย่างเดียวเนี่ย โดยไม่ยอมชนแล้วไม่ยอมหลบเลยเนี่ย ไม่งั้นอย่างเมื่อกี้น้องสังเกตเนี่ย ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดน้องสไลด์อย่างเดียวเนี่ย สไลด์อย่างเดียวแล้วไม่ยอมชนข้ามตัวอักษรหนึ่งชิ้นเนี่ย มันก็จะขาดตัวอักษรตัว E อย่างเดียวถูกไหมครับ แล้วด่านหลังๆเนี่ยตัว E จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องไม่หลบ อย่างสมมติอย่างเมื่อกี้พี่หลบตัว T ได้ ก็อย่างเพราะว่าด่านหลังๆมันไม่มีตัว T ไง ก็คือ ก็คือจะหลบตัวไหนก็ได้อะก็คือเพราะถ้าเกิดน้องหลบได้อย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ย น้องจะมีโอกาสผ่านสูงมากนะครับ น้องก็ลองไปทำตามนี้ดูนะนะครับ อ่าก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะขอชั้นไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ แต่ถ้าในกรณีที่ด่านยากไปเนี่ย ผมอาจจะขอไม่ทำคลิปนะ เพราะว่า เพราะว่าที่จริงเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะกว่าผมจะกว่าผมจะเก็บดาวครบสามร้อยเนี่ย เพราะว่า ผมเนี่ย ต้องลงทุนเอาหัวใจแลก คือหมดหมดหัวใจไปเป็นร้อยสองร้อยกว่าดวงนะครับ แล้วบางทีผมก็เอาคริสตัลไปซื้อกุญแจด้วย แล้วอย่างที่ผมพูดคือ ด่านโดยเฉพาะด่านเนี้ย เนี่ยด่านชั้นที่หนึ่งร้อย Mission สามเนี่ยยากโคตรๆเลยครับ ก็คือ ผมหมดกุญแจไป เกือบร้อยดอกอะครับ กว่ากว่าผมจะผ่านนะนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนๆขอเนี่ยให้เพื่อนๆนึกดูก่อนว่าผมอาจจะทำได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดผมทำได้เนี่ย ผมก็จะทำคลิปให้วิธีผ่านนะครับ แต่ถ้า คิดว่าด่านมันยากไป คิดว่าผมทำไม่ได้ก็ก็ไม่ต้องขอนะ เพราะว่าบางทีแบบ แต่ถ้าเพื่อนอยากรู้วิธีผ่านจริงๆเนี่ย เพื่อนๆอาจจะลองไปดูคลิปของคนอื่นนะ เพราะว่ามีคนอื่นเขาทำคลิปไว้นะครับ ก็ผมอาจจะทำอาจผมอาจจะทำไม่ได้ทุกดาวนะนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นคุกกี้รันไม่ค่อยเก่งไง ผมยอมรับสารภาพจริงว่าผมเป็นคนเล่นคุกกี้รันไม่เก่งนะครับ เพราะว่า แล้วบางทีโทรศัพท์เครื่องผมกระตุกด้วยไง แล้วบางทีกระตุกปุ๊บ โอ้โห เครียดเลยคราวนี้นะครับ อ่ะ เป็นว่าก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ